สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ นะครับ FC ทุกท่าน ไปเจอนิทานเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นนิทานปรัมปราเกี่ยวกับวงการลิเกคณะหนึ่งนะครับ ในแถบภาคกลาง แต่ว่าภาคกลางนี่มันมีลิเกหลายคณะนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลิเกคณะไหนนะครับ มีเรื่องมีราวข่าวอื้อฉาวดังในนิทานเรื่องนี้นะครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหน พ.ศ. ไหนเราก็ไม่รู้จริงๆ นะครับ นิทานมันก็คือนิทานนะครับ FC ทุกท่าน โดยเพจดังนะครับ เพจราศีธนูเขาเล่านิทานมาแบบนี้นะครับ มีนิทานเรื่องครอบครัวแมงดาจะเล่าให้ฟังนะครับ FC ทุกท่าน มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กันสามคน ได้แก่ตาตีบ นางอ้วน บักแสบ ตาตีบเป็นเศรษฐีของเมืองชัยนาท ได้เก็บนางอ้วนมาชุบเลี้ยง เพราะนางอ้วนทำงานเป็นเด็กเก็บชุดในละครลิเกนะครับ FC ทุกท่าน อยู่กันมาจนมีบักแสบ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เอาแต่ใจ เพราะถูกตามใจมาตั้งแต่เกิดนะครับ FC ทุกท่าน จนวันหนึ่งมีบักหมวกเอาบักลูกลิงออทิสติกมาฝากเล่นละครในคณะลิเก บักหมวกกับนางอ้วนได้เล่นชู้กันนะครับ ผิดศีลข้อ 3 อีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน นางอ้วนถูกบักหมวกทำของใส่ และนางอ้วนได้ยักยอกเงินจากคณะลิเกมาบำเรอบักหมวกกับบักลูกลิงออทิสติก บักแสบจับได้จนทนไม่ไหว เลยเอาปืนไปไล่ยิงบักหมวกกับบักลูกลิงออทิสติก จนหนีไปอยู่เมืองโอ่งราชบุรีนะครับ FC ทุกท่าน เลยทำให้นางอ้วนเนี่ยแค้นนะครับ แค้นแทนบักหมวก เลยแจ้งตำรวจจับบักแสบ และไล่ตาตีบออกไปจากคณะ เพราะจะสถาปนาบักหมวกเป็นเจ้าของคณะลิเกแทนตาตีบนะครับ FC ทุกท่าน ปัจจุบันบักแสบติดคุก 3 ปี เดือนธันวานี้จะออกจากคุก บักหมวกเลยพยายามผลักบักลูกลิงออทิสติกออกไปจากอก ให้มีเงินมีอำนาจกว่าบักแสบ บักแสบติดคุก นางอ้วนไม่เคยไปสนใจลูก ติดโคยบักหมวกนะครับ FC ทุกท่าน ไม่สนใจลูกเลยนะครับ เรียกว่าติดหำนะครับ FC ทุกท่าน บักแสบออกจากคุกมา มันจะแก้แค้นแทนพ่อของมันนะครับ ในคุ้มบ้านที่ชัยนาท คนตราหน้านางอ้วนว่านางกากี คนในคุ้มบ้านเขาบอกว่านางอ้วนเคยเป็นจุดจุดจุดตั้งแต่เป็นสาวนะครับ ตลอดเวลาที่บักหมวกอยู่กับนางอ้วน ก็หาเศษหาเลยกับคนในคณะลิเกตลอด แต่ยายอ้วนก็ได้แต่เก็บเงียบ เพราะกลัวบักหมวกซ้อม ตอนนี้งานลิเกไม่มี นางอ้วนก็ไม่มีเงินให้บักหมวกผลาญ จึงได้ให้ลูกลิงออทิสติกออกไปหาเหยื่อมาบำเรอครอบครัว มีแต่คนว่าครอบครัวนี้รวย รวยยังไงแม้แต่กำแพงบ้านยังไม่มีปัญญาทำนะครับ FC ทุกท่าน ปัจจุบันจะบอกว่าคนรอบข้างของนางอ้วน พร้อมจะออกมาบอกความสารเลวของนางอ้วนกับบักหมวกนะครับ FC ทุกท่าน เรื่องเล่ามาจากบ้านหลังที่ 5 และลูกน้องเก่าในคณะลิเกนะครับ FC ทุกท่าน นิทานเรื่องนี้ก็เล่ากันมาสืบกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ หากว่าเรื่องราวในนิทานนี้จะไปตรงกับชีวิตของใคร อันนี้ก็สุดแท้แต่เขานะครับ นิทานมันก็คือนิทานที่เขาเล่าสืบๆ กันมานะครับ FC ทุกท่าน